ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับ ออสเตรเลียนะครับเอลีกนะครับ นิวคาสเซิลเจ็ทนะครับพบกับ บริสแบนโรนะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลานะครับ3 โมงตรงนะเอ้ยขออภัยนะครับ3:45 น.นะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ นิวคาสเซิลนะครับเจ็ตแพ้มา2เกมติดนะครับ ทั้งเหย้านะครับและเยือนนะครับ แต่ก็แพ้แบบหวุดหวิดนะครับ ยิงประตูได้ทั้ง2เกมนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ชนะยากนะครับ เก็บชัยได้แค่2เกมนะครับ จาก5เกม เกมเหย้านะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับ เก็บชัยได้แค่เกมเดียว ทีมรองอันดับสุดท้ายแค่นั้นนะครับ ฝั่งของทีมเยือนนะครับ อย่างบริสแบนโรนะครับ แต้มในตารางนะครับ ห่างกันแค่3แต้มนะครับ แต่ผลงานค่อนข้างดีกว่านะครับ ใน5เกม เก็บชัยได้2เสมอ1และแพ้อีก2เกมนะครับ แต่เกมเยือนนะครับ ก็ไม่ไหวแพ้ไป4เสมอในเกมล่าสุดนะครับ แค่เกมเดียว แบบนี้นะครับยังไม่แน่ว่าแบ่งแต้มได้ฟอร์มแบบนี้นะครับ รอบุกแจกอย่างเดียวนะครับ เทียบฟอร์มนะครับ เจอกัน5เกมหลังนะครับของนิวคาสเซิลนะครับ ยังไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับ มีเสมอได้แค่2นะครับ และแพ้3นะครับ ในเกมล่าสุดแพ้คาบ้านนะครับ ไป1-2นะครับ เกมนี้ยังไม่น่าไว้ใจนะครับ เรทเบาๆนะครับ แบบนี้โอกาสออกนะครับเสมอกันไปนะครับ มากสุดนะครับ คู่นี้นะครับเซียนเหลาให้น้ำหนักไปทางนะครับ บริสแบนโรนะครับ บุกเสมอ1-1นะครับ ความมั่นใจเซียนเหลาก็ให้7เต็ม10อีกเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ